ครับทุกคนด้วยครับวันนี้ผมก็อยู่ช่อง Kingppv นะครับวันนี้ผมก็จะมากินขนมอ่ะนั่นเองนะครับคือขนมเนี้ยเห็นคนเขาฮิตกันมากนะเห็นเขากินกันเห็นกินกันผมเคยไป ผมไปดู TikTok แล้วผมเห็นเขาด้วยนะ เห็นคนที่แบบขนมอ่ะ เขาเขาบอกว่าขนมอ่ะถ้ามีสองถุงเขาจะเรียกว่านะขนมอ่ะอ่ะอ่ะ ถ้ามีสามถุงก็เรียกว่าอ่ะอ่ะอ่ะวันเนี้ยผมลองกินดูนะเนี่ยเปิดแล้ว ขนม อร่อยปะ อร่อยเหรอ อืม เปรี้ยวมากกว่า ไม่รู้เปรี้ยวปะ ก็เกลือเปรี้ยว แบบอ่ะมาโห ให้ซื้อซื้อจากเซเว่นได้เลยครับ อืมโอ้ อืม แห้งเลย กินเนี้ยไปกินเนี้ยกินเนี้ยเสร็จเลยสองแท่ง แบบ แท่งยาวมากไก่แท่งสั้นๆอืมแท่ง รูเหมือนอื้อเลย <laughs> หยอกหยอก อืมอร่อยอืมอืมอร่อยวะ อืมเยอะหมดแล้ว อืม แรง อืม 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 ลุกขึ้น ไปทำไมนี่ อืม คุณเบื่อ หมด หมด หมดครับ โอเคครับ ก็สำหรับนี้ก็จบแค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ โอเค แล้วอย่าลืมติดตามช่องหนึ่งผมชื่อภูผาวี อ่ะพิมพ์ภูผาวีแล้วจะเห็น แล้วแล้วตัวน้ำหน้าตัวแรกก็คือ ก็คือมันจะเป็นตัวนี้นะครับนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าคุณถ้าทุกคนเห็นตัวตัวแรกตัวหน้านะมันเป็นอะไรนะ มันตัวเหมือนเอสอะแล้วภูผาแล้วแล้วเห็นมันแล้วเขียนว่าภูผาวีด้วยนั่นแหละ คือเข้าไปเลยแล้วติดตามเลยครับ แล้วอย่าลืมนะติดอย่าลืมฝากติดตามช่องลินดาลินดาเองเว้ยด้วยนะครับแล้ว แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องโชเดวีแล้วก็ช่องโอเยโอเยวีโอเยวีด้วยนะครับโอวีฮาฮีฮีโอเค แล้วก็อย่าลืม กดอย่าลืมกดติดตามช่องสีวกอย่าลืมกดติดตามช่องคันคันนี่อะนะฮะคันนี่อะไร เออจำไม่ได้ละคันนี่ อะไรนะ เอ็ม เค เค แซด หรือว่าอะไรครับ นั่นแหละไม่รู้แหละ เค เอ็ม แซด หรือว่าอะไรแล้วก็อย่าลืมติดตามช่อง เจคินส์แล้วก็ช่อง Proof M ด้วยนะครับ แค่นี้แหละ ผมมีประมาณแค่นี้แหละบ๊ายบาย